เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีมาติดตามข่าวเช้า T News สุดสัปดาห์กันต่อนะคะคุณผู้ชมคะกับสถานการณ์ของกลุ่มชาวนาในขณะนี้ค่ะโดยเฉพาะกับกลุ่มรถอีแตนนะคะของจังหวัดอุทัยธานีค่ะที่ได้เดินทางมาแล้วก็เคลื่อนขบวนกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ โดยทางด้านของนายชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะอดีตสสจังหวัดอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะซึ่งเป็นแกนนำชาวนาในการเดินทางมาครั้งนี้ค่ะก็กล่าวว่าพอใจกับคำตอบของรัฐบาลและถือว่าการที่ชาวนาออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ประสบผลสำเร็จเพราะไม่ได้ทำให้ชาวนาจังหวัดอุทัยธานีเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงทำเพื่อชาวนาทั่วประเทศที่จะได้รับเงินจำนำข้าวเพราะทางรัฐบาลได้รับปากว่าจะจ่ายเงินภายในหนึ่งสัปดาห์และถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ก็จะมีการเคลื่อนไหวและยกระดับการเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลต่อไป
ด้านนายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยระบุว่าในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จะยอมให้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์กลับเข้ามาทำงานได้หลังจากที่มีการปิดกระทรวงเพื่อทำการกดดันรัฐบาลแต่ก็ไม่มีผลทั้งนี้มองว่าหากยังปิดกระทรวงพาณิชย์ต่อไปก็จะส่งผลกระทบต่อข้าราชการแต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทางรัฐบาลเลย
ส่วนทางด้านนายกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะประธานเครือข่ายชาวนาภาคเหนือกล่าวว่าจุดยืนของตนและชาวนาที่ปักหลักอยู่ที่กรุงเทพมหานครคือการมาทวงเงินในโครงการจำนำข้าวซึ่งถ้าหากรัฐบาลไม่มีจ่ายก็ไม่ควรเป็นรัฐบาลอีกต่อไปและชาวนาพร้อมที่จะขับไล่จนถึงที่สุดจนกว่ารัฐบาลจะลาออก ทางนี้ที่ผ่านมารัฐบาลก็รับปากกับชาวนาทุกกลุ่มทั่วประเทศมาโดยตลอดแต่ก็ไม่เห็นว่าจะทำได้และถ้าหากว่าหามาได้จริงจ่ายเงินให้กับชาวนาบางจังหวัดได้จริงปัญหาก็คือแล้ว ชาวนาจังหวัดอื่นๆรัฐบาลจะว่าอย่างไรเลือกปฏิบัติหรือไม่พร้อมกันนี้ยืนยันว่าชาวนาที่ปักหลักอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์จะสู้จนกว่ารัฐบาลจะออก
ด้านนายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเชื่อว่าการออกพันธบัตรเพื่อจะทำการระดมเงินทุนหมุนเวียนโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลรักษาการสามารถทำได้โดยไม่ขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญแม้เป็นรัฐบาลรักษาการเพราะหนี้ใบประทวนที่เกิดขึ้นนั้นถือเป็นภาระหนี้ผูกพันทุกรัฐบาลอยู่แล้วซึ่งทางธกสพร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายภายใต้กรอบกฎหมายและมติคณะรัฐมนตรีที่ทำการรองรับ นอกจากนี้ผู้จัดการธกสยังเตรียมมาตรการช่วยเหลือชาวนาที่ยังไม่ได้เงินจำนำข้าวโดยมีการกำชับธนาคารสาขาห้ามทวงหนี้ชาวนาพร้อมมีการขยายเวลาชำระหนี้ซึ่งเบื้องต้นกำหนดไว้หกเดือนแต่หากจำเป็นก็พร้อมขยายเวลาออกไปเป็นหนึ่งปีรวมทั้งให้สินเชื่อและเตรียมเสนอคณะกรรมการในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้พิจารณารับจำนำใบประทวนจากชาวนาค่ะ
กับความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนานะคะคุณผู้ชมคะในการเรียกร้องการได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าวนั้นก็คงจะต้องรอติดตามกันดูนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะไปตามกันต่อกับเจาะภัยพิบัติรอบโลกกับ At World ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ไว้ด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีปภเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันมีจังหวัดที่ประกาศภัยแล้งแล้ว สิบสาม จังหวัด ห้าสิบห้า อำเภอ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตำบล สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หมู่บ้านโดยแยกเป็นภาคเหนือ สี่ จังหวัดคืออุตรดิตถ์ หนึ่ง อำเภอ สุโขทัย สี่ อำเภอ ตาก ห้า อำเภอ แพร่ เจ็ด อำเภอ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ จังหวัดคือบุรีรัมย์ หนึ่ง อำเภอ มหาสารคาม สอง อำเภอ ขอนแก่น สิบสอง อำเภอ ศรีสะเกษ หนึ่ง อำเภอ ภาคกลาง สิบสอง จังหวัดคือสิงห์บุรี ห้า อำเภอ สระบุรี หนึ่ง อำเภอ ภาคตะวันออก สาม จังหวัดคือฉะเชิงเทรา หก อำเภอ จันทบุรี แปด อำเภอ และปราจีนบุรี สอง อำเภอ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำเค็มที่เข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ฝั่งธนบุรีที่คลองราชบุรณะคลองศรีสุราษฎร์ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบ โดยผู้ว่ากทมระบุว่าขณะนี้กำลังเข้าสู่วิกฤตน้ำเค็มในพื้นที่กรุงเทพทุกปีกทมจะพบปัญหาน้ำเค็มประมาณเดือนเมษายนแต่ปีนี้มาเร็วกว่าปกติทั้งนี้จากค่าความเค็มของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเจ็ดอยู่ที่ สิบ กรัมต่อลิตรนอกประตูระบายน้ำคลองราชบุรณะ สิบสองจุดหก กรัมต่อลิตรที่คลองศรีสุราษฎร์ หกจุดสอง กรัมต่อลิตรที่พระประแดง สิบสอง กรัมต่อลิตรสูงจากค่าปกติตามมาตรฐานที่สามารถนำมาทำการเกษตรต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กรัมต่อลิตรทางกทมจึงแก้ปัญหาด้วยการใช้วิธีควบคุมระบบประตูระบายน้ำเพื่อลดปริมาณความเค็มที่จะเข้าสู่คลองอย่างไรก็ตามอีกวิธีคือการปล่อยน้ำด้านบนเพื่อดันน้ำเค็มออกไปขณะนี้ระดับน้ำเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ต่ำมากปริมาณการปล่อยน้ำจากเขื่อนรวมกันประมาณวันละ สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรอีกทั้งมีแนวโน้มจะปล่อยน้ำน้อยลงอีกไม่เพียงพอต่อการดันน้ำเค็มลงทะเลกทมทำได้เพียงควบคุมการปิดเปิดประตูระบายน้ำเท่านั้นพร้อมประสานกรมชลประทานปันน้ำลงมาพายุฤดูหนาวที่พัดปกคลุมในหลายพื้นที่แถบตะวันตกตอนกลางของสหรัฐหรือมิดเวสต์รวมทั้งรัฐมินนิโซตาและรัฐวิสคอนซินส่งผลให้มีหิมะตกหนักวัดปริมาณหิมะได้ถึง สามสิบ เซนติเมตรเป็นอุปสรรคต่อการสัญจรเนื่องจากถนนถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสูงขณะที่มีรายงานว่าสภาพถนนที่เปียกลื่นทำให้เกิดอุบัติเหตุถึง สี่ร้อยสี่ ครั้งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนอกจากนี้ยังเกิดกระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างส่งผลให้ประชาชนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ถึง ห้าหมื่นแปดพัน ครอบครัวส่วนในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐต้องเผชิญกับพายุทอร์นาโดและพายุฝนฟ้าคะนองที่มีความเร็วลมถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับบ้านเรือนในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐอลาบามาและรัฐเทนเนสซี ต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่นแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังมีรายงานความเสียหายจากพายุลมแรงในอีกหลายพื้นที่ รวมทั้งพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐจอร์เจีย รัฐแคโรไลนา และรัฐเวอร์จิเนีย
ก็เป็นการสรุปภาพรวมนะคะสภาพดินฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ต่างประเทศเองโดยเฉพาะที่สหรัฐก็กำลังประสบกับสภาพดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนอยู่นะคะยังไงคุณผู้ชมเองที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องมีการติดตามการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปติดตามข่าวเช้า T News สุดสัปดาห์กันต่อค่ะ
ค่ะ